สอนรับเสื้อไซตามะฟรีๆนะครับ ขั้นแรกกดเข้ามาที่กิจกรรม 1 มกรานะ แล้วก็เริ่มเลยนะครับ เริ่มเรื่องราวครั้งใหม่ แล้วก็วันพันแมนนะครับ มาสู้ แล้วก็อันที่ 3 แล้วก็มาเล่นอะไรให้แบบนี้นะครับ มาเล่นอะไรให้ครบเนี่ย นี่มีสกินปืนด้วยนะครับ มี AK47 คือ AK มังกรด้วยนะ โคตรเท่เลยครับ ก็ โอ้โห ดูสิ มีเสื้อไซตามะด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู เดี๋ยว เร็ว คือยังไงอะ รออีก 6 วันนะครับ โอเค แค่นี้แหละนะครับ แล้วก็บาย ก็แค่มาลงคลิปสั้นๆนะครับ